พามาชมทุเรียนเทศ ทุกคน เนี่ย ต้นทุเรียนเทศ ผู้ใดลูก เป็นน้ำน้ำ รสชาติเปรี้ยวๆ หวานนิดๆ เนี่ยหน่วยมัน หน่วยบักทุเรียนเทศ เนี่ยต้น ทุเรียนเทศ มาทางนี้ถึงจะเห็นลูกชัด เนี่ยก็สิลูกแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหน่วย จะซูมให้ดู เนี่ย ทุเรียนเทศ เนี่ยก็จะลูกแบบนี้ หน่วยน้ำน้ำ เนี่ย ทุเรียนเทศเขาทุกคน จะให้ดูชัดๆอีกที เนี่ย รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ ก็คือ เนื้อมันจะคือหน่อยนา หน่อยโนงน่ะ